I would have kept you forever, but we had to sever. It ended for both of us faster than a kill off this thinking. It's starting to sink in. I'm losing control now. Without you, I can.
เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันใน Rayman ทรี นะครับ part สองแล้ว เรามาดูว่าต่อไปนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อ part ที่แล้วนะครับ พี่กบเราถูกไล่ไปโดยโดยกบตัวร้ายนะครับ ที่ถือปืนนะครับ คราวนี้เราต้องตามหาให้เจอนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วตอนนี้ โอเค เรามาเก็บเพชรกันก่อนนะ เออ เพชร คริสตัลสีเหลืองนั่นเอง โอเค <coughs> เขาบอกว่าให้ใช้มือในการต่อยนี่ แล้วก็ต่อยมันขึ้นไปเล็งเป้าแล้วก็ต่อยมันขึ้นไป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  นี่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 แล้วเราก็ขึ้นมาได้แล้ว เราอย่าเพิ่งลังใจตรงส่วนนี้เราต้องมาดูข้างๆหน่อยครับว่า ซูมว่ามีอะไรบ้างนะครับ พอจะมีลู่รูลู่ทางมาแล้วบ้างนะครับ <coughs> โอเค บริเวณข้างๆนี้มีเพชรกับ คริสตัลไว้เยอะมากเลยกับทีมอะไรก็ไม่รู้ เราก็ต้องไปข้างๆกัน เดินในมุมแบบระวังตกอะไรอย่างเงี้ย อืม เสียวจริงๆโอ๊ยไม่ไม่โอ้จนได้สิครับ แล้วมันก็ตกลงไป นี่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 ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย ไปกันต่อไป โอเคนะมาตรงนี้ตรงนี้ ค่อนข้างที่จะไม่ถนัดเท่าไหร่ จะไปเก้าอ่ะ <laughs> ตกไปอีกแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับเราเราต่อกันอีกจะไปอีกฝั่งนึงให้ได้ ไปแล้ว นี่เลยยอยอ ก็หมดไปแล้วนี่นะ กลับเลยดีกว่าจะมาคุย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 เกือบตกเกือบตกขี้เกียจต่อยแล้วนะ เข้าใจใช่ไหม เอาละครับตอนนี้เราก็ต้อง เก็บ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับพอจะมีลู่ทางอยู่บ้าง อ๋อ นี่ ไอ้เหี้ยไปแล้วหนึ่ง อื อีกหนึ่งหมัด อีกหนึ่งหมัดโอเคนะครับเข้าใจกันตรงกันตรงนี้
Globox and force you to play the accordion.
อ๋อ โอเค นี่หมัดนี้หมัดนี้ต้องแรงๆนะครับ
Accordion. There's no order.
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ เออโจเกือบตกเกือบตก เนี่ยโอเคครับประตูเปิดแล้วเมื่อเราตีครบ มันคล้ายๆกับเป็นเอ่อ เป็น keyword เป็น key ในการเปิด ที่เราต้องตีมันให้ได้ นั่นเอง อ่าเรามาถึงจุดจุดนี้แล้วเราต้องลงข้างล่างครับเก็บเพชรก่อนนะครับ โอเค เห็นเพชรเราก็เย้ายวนใจมันต้องเก็บ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรเราได้บ้างไหม
Back to the council at five A M after an all-nighter can be good for your health.
นี่ นี่อะไรครับแดงๆเอาเอาสักหน่อยนี่ได้ด้วย เรียกว่ามีไว้โชว์นะ โอเคนะครับเขาบอกว่าให้เราก็พอมีวิธีการทำอยู่บ้างนี่ครับมันตั้งท่า ตั้งท่าแล้วเราก็กดโจมตีนั่นเอง เฮ้อ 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 ไอ้ยอไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นเหรอเนี่ยอย่างนี้ต้องขึ้น ตั้งค่าอีกคนหนึ่ง
Since you've got to focus, the lateral shots will help you beat the hoodlums.
โอเคครับเราถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องไปกันแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ มันปิดประตูมันปิดทางหนีแล้วแล้วครับ เราต้องช่วยครับเพื่อเปิดทางของตัวเองให้ได้ชิบหายแล้วพี่ กบโดนครับต้องตั้งท่าครับท่าเมื่อกี้ครับท่าเมื่อกี้นี่ นี่แน่ นี่แน่ โดนไปอย่างนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหกลายเป็นหิ่งห้อย dark ไปซะแล้ว dark หิ่งห้อยนั่นเองก็ หน้าตา ทุเรศหน่อยนะครับ โอเคนะครับเขาจับกระป๋องขึ้นมากระป๋องนี้มันต้องเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง
The laser detergent that transforms your
รู้สึกว่าข้างหลังมีจะมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะ
Combat fatigues? That's exactly what we need. You're right.
โอเค เอาละครับเอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแสงออกมาจากกระป๋อง ประกอบร่าง ดูดิ นี่ มันจะเป็นเหลืองๆเอออ๋อ ว้าวยอดเลยครับเรามาดูดิว่าทำอะไรได้บ้างกับตัว
Gotta figure out how it works.
เอาละครับ เดินต่อไป โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เพชรมาพอสมควร กระป๋องนี้รู้สึกว่าจะในที่อ่านมามันจะเป็นแบบสามารถชาร์จได้เมื่อเมื่อเวลาเราใช้งานของมันแล้วมันจะแปลงร่างใช่ไหมครับ มันจะทำให้ร่างเราหมดไปนั่นเอง มันมีเวลาจำกัดในการใช้งานด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
Uh, let me know if I'm off.
เห็นกบด้วยครับ เมื่อกี้เห็นกบด้วย เขาบอกว่ากบตัวนี้จะได้คะแนนเพิ่มด้วยสิ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ เรามาตรงนี้ ก็ดูนะ แล้วก็จบไปอีกหนึ่งฉากนะครับ คัตซีนไปแล้วอ๋อ โอเค เรามาเข้าสู่ฉากนี้กันเลยนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้าง อืม มันต้องมีอะไรสักอย่างนะ ผมขึ้นไม่ได้นะเนี่ย ผมลงไปข้างล่างแล้วกัน โอ้ รู้เลย มีปีนด้วยครับ อย่างนี้เราก็ต้องทำไมไม่เล็ง นี่ เอาสิครับ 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 เนี่ย เนี่ย ได้กระป๋องมาแล้ว เมื่อเราได้กระป๋องมาแล้ว เราก็ต้องทำการที่จะต้องขึ้นมาข้างบนให้ได้นะครับ มีทางขึ้น โอเค มีทางขึ้นด้วย ทางขึ้นด้วยนั่นเอง เจ๋งเป้ง เอาแล้วนะครับ ต้องรีบทำเวลาสักหน่อยโอเค โห ปีนได้ด้วย อ๋อ ต้องปีนไปว่างั้น ไอ้ยะ เนี่ย อ้าว แต่ว่าข้างล่างก็มีของนี่นะ พลาดเลยเรา เซ็งเลยเมื่อกี้ อุตส่าห์ตั้งใจแล้วเชียว อ่ะ เดินลงไป ตราบใดที่ยังมีแรงหายใจ โอเคนะครับ ตอนนี้ เข้าใจกันแล้วรู้เรื่องแล้ว ก็ไปพอสมควร ดึง ไอ้ดิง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  ดึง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  ฮึบงาน โอ้ my god มัน เหมือนกับว่าเออ เรากดแล้วมันมันลื่นไปนะ ไม่รู้พูดยังไงดี เนี่ย มันลื่นไปนิดนึง โอเคครับตรงนี้มีทางอะไรไม่รู้โอ้โหรู้เลย เอ้าจับไม่ได้อีก เสียดายมากครับ ตรงนี้ตรงนี้เราต้องเอาให้ได้อ๋อ มีสไลด์มีสไลด์ตกมีสไลด์ตก ไอ้ยะอะไรจะขนาดนั้น ไปเลย รู้สึกว่าจะมีลู่ทางไปแล้ว แต่ว่ามันจะไปได้จริงไหมมันอีกเรื่องหนึ่ง เอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาเลยสิครับงานนี้ ไปเลย เดินทางยังไงแน่นไงมันดูสูงๆครับ นะครับไม่ลองไม่รู้ครับผม อ้าวแล้วก็ปรับมุมมองมาทางนี้ โดดกลับไปสิครับ โอเคเราได้เราได้เพชรตามที่ต้องการมาเรียบร้อยแล้ว แล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะครับงานนี้ แปลว่า ไม่ไม่ถึงจนได้ครับไม่ถึงแปลว่าเราต้อง กลับไปทางเดิมนะครับก็คือไอ้กระป๋องนี้แล้วก็ โอ้ไอ้ตัวกระป๋องนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องขึ้นไปทางเดิมนั่นเอง คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เฮ้ย นี่อ่ะ ถึงเนื้อก็ไปกันเลยดีกว่า ช้าไม่มีอะไรดีขึ้นครับ แต่จะช้าบ้างบางครั้งก็ดีเหมือนกัน โอเคปีนได้ปีนได้ตามสบาย นี้ขึ้นเรียบร้อย ว้าว รู้สึกว่าทางนี้จะมีอะไรบางอย่าง เราจะไปยังไงดีครับ โดดไปแล้วอ๋อมีดึงดืดดึงดืดนั่นเอง ดึงดืด ดึงดืด ดึงดืดอันนี้ไม่ไม่ทำนะครับ แล้วก็เก็บตัวคริสตัลสีเหลืองนี้เข้าไปแล้วเราก็ลุยกันข้างบนครับ โอเค นี่ เอาครับ cutscene นิดหนึ่ง เกือบตกไหมล่ะดีนะที่มีแขน อ้าว นางฟ้าตัวเล็ก very thank you เขาที่ใจร้ายเหลือเกิน ไหนยิงยิงมันเลยครับ จะเหลืออะไรล่ะครับ เอาละเราจะ มานี้ปุ๊บเราผมคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง ไป โอเคนะ โอเคนะคะนะคะนะคะ โอ้โห ตกจนได้เลยเชียวเดียว ปุ๊บปุ๊บ เราต้องเอานี่ให้ได้หนึ่ง รู้สึกว่ามันจะไม่มีทางเดียวสักด้วยอ๋อไม่ไม่ไม่ อ่า โอเคนะครับ ขึ้นมาสิ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย โอเคครับ มันมันจะเป็นแบบว่า ผมอาจจะไม่ถนัดด้านนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามัน มันดูแบบ ชาโชนนะครับ เอาอีกแล้วครับ เราต้อง มันต้องมีทางนะครับ อ้าวเพชรเหรอเนี่ย อืม นี่ก็ไม้ขาวเหมือนกันนี่ไปด้วยครับ แจ่มสิ เดี๋ยวมานี่ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ช้า อ๋อ ให้เรามาเปิดตัวนี้นี่เอง อืม แล้วเราแปลงร่างแล้วก็ไปเลยดีกว่า เปลี่ยนมุมกล้องมาทางนี้นะครับ ไอ้เนี่ยเราขึ้นข้างบนได้ทันที โดดปุ๊บเราก็เปิดตรงจุดนี้ เอาละ ตรงนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันหน่อยดิว่า เออ เป็นยังไงบ้าง โอ้ มีอีกจุดนึงตรงนี้ เสียดายมากเลยนะครับ เราต้องทำยังไงครับ อ๋อ ปีนขึ้นไปครับ ปีน ปีน ปีนป่ายครับ อ่า มีจุดนึง มีไหมครับตอนนี้ อ๋อ very โอเค โอเค เข้าใจกัน เข้าใจกัน ปึ๊บปึ๊บนั่น เหมือนมัน ขาดเหลืออะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เมื่อกี้มัน เราปีนขึ้นมาแล้วมันเป็น นี่ใช่ไหมครับ เรื่องมันต้องลำดับไปเรื่อยๆ ไม่เข้าใจ สวยมากเลยครับ ผมมุมกล้องครับ อ๋อมันมีอีกจุดหนึ่งนี่ค่ะ เอาลืมดูได้ยังไงครับ ตรงนี้นี่เองครับ ตรงนี้ครับผม เราต้องมาทางเดียวกันครับ อืม ว่าแล้วเชียวทำไมมัน มันดูแบบไม่มีอะไรคืบหน้าเลย โอเคครับผม เราต้องเอาให้ได้นะครับ อ่านะครับ ตรงนี้เราต้องมาดูกันว่าเออจะได้กันไหม ไปแล้วครับ อะอะไรอ่ะ ตัวสีดำเมื่อกี้นี่คือ เอาทำร้ายกันซึ่งหน้าอย่างนี้เลย อ๋อ เปิดประตูแรงเยอะว่างั้นเถอะ ใส่ไม่ดีจริง เดี๋ยวเราจะจัดการทำให้ดูนะครับ โอเค อ๋อ เปิดประตู ชักเด้า <laughs> คุณเคริน ดูนะ โอเคโอเคมุมมุมมองก่อน โอเค เดินตรงหน้าเลย อุ้ย อะไรตกมา แล้วสิ อ๋อ เปิดขึ้นไปนั่นเอง ต้องรีบแล้วครับ รู้สึกเหมือนกับ แผ่นดินไหวหรือยังไงวะครับ โอ้โหเราโอ้โหว้าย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 ตาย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  ก็จะเป็นการทำลายสถานที่นะครับ มันปิดบังอะไรบางอย่าง ไป รีบไปกันดีกว่า โอ้โห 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 นี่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 เลย นี่เลย อันตรายมากครับ มันยังอยู่อยู่นะ มันยังไม่ตายดีครับผม เอ้า เห็นไหมครับ มันยังดิ่ง ไอ้มุมกล้องนี้ก็บังกูจังเลยครับ ยายอายุทันนาโด มึงจะออกดีๆไหมครับ ให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว จะยังไงกับกูอีกนะ นี่ ไหนยังอยู่อีกไหม ยังมีอีกไหม ไม่มีไม่สน ตอนนี้จะเก็บของ เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเข้าใจตรงกันนะ โอเคนะ ข้างบนกูจะขึ้นยังไงล่ะคราวนี้ ทำมากูอย่างนั้น ก็เป็นคนที่ใจร้ายไม่ได้เลยงานนี้ ปีนป่ายขึ้นไป ป่ะ โอเค เรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวมันเสียเวลาไปมากกว่านี้ โอ้โห ว่าแล้วมันต้องมีประเด็น มันต้องมีประเด็นกับร่างนี้ นี่เลย อ้อ ปีนกันเลยทีเดียว โอ้โห พังอีก ฉันจะบ้าตาย โอ้โห พังอะไรกันนะกันนะ เรแมน โอเค พี่กบเรามาแล้ว ตายละ หิ่งร้ายหิ่งห้อยนั่นเอง อ้อ ไอ้ทำร้ายเพื่อนกันไม่ได้นะ เพื่อนของฉันนะ เพื่อนของฉัน ไปไหนแล้วเนี่ย มันไปไหนแล้ว โอ้ย โอเคแล้วครับตอนนี้
Padre,
ไอ้ยะ
let's go ask the monk.
ก็ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ part สอง เรามาพบกัน part ต่อไปนะครับ part นี้ก็ขอบคุณครับ
I can't believe that when I breathe, there's something good inside of me. Just one good thing inside, so close to me. That memory of that one good thing inside of me. Just one good thing inside.